สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่ส้มอยากกิน แหนมผัดไข่ค่ะตอนแรกสองจิตสองใจเนาะว่าจะกิน แหนมหมกไข่ หรือว่าแหนมผัดไข่แต่วันนี้อยากกินแบบผัดค่ะไม่อยากกินแบบไข่เจียวด้วยนี่ค่ะทำง่ายๆเอาแหนมเอาพริกใส่ลงไปใส่ไข่เสร็จแล้วจ้าไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆวันนี้นะแม่ส้ม ทำแหนมผัดแหนมใส่ไข่ค่ะ แล้วก็ มี หอยดองอันนี้เป็นหอยดองของน้องก้อยนะคะน้องก้อยส่งมาให้แม่ส้มกินจ้ะแล้วก็มีปลาร้าสับปลาร้าบองผักก็จะมีผักกระถินถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมะเขือเพื่อนๆค่ะหาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันและอันนี้ก็คือผัดกะหล่ำปีของยายจุกค่ะแม่ส้มเอามากินด้วยเนาะแม่ส้มหรือมะนาวเดี๋ยวแม่ส้มไปเอามะนาวแป๊บนึงนะ นี่จ้ะ ชอบกินเปรี้ยวๆเนาะบีบมะนาวลงไปในไข่ผัดแหนมเลยค่ะ บีบทุกอย่างเลยเพื่อนๆมา กินข้าวกินปลากันดีกว่าชิมไข่ผัดแหนมก่อนเลย ร้อนดีจังเลยค่ะ อร่อย แก่ ขอบคุณนะคะน้องก้อยที่ส่งหอยดองมาให้แม่ส้มกิน อร่อยมากเลยค่ะ น้องก้อยชอบส่งแบบบางทีก็ส่งสตอมาอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณนะคะ หอยดองอร่อยจ้ะ หวาน นัว น้องตื่นไหมลูก
เดี๋ยวหนูไปดู เดี๋ยวหนูไปบอกแม่แพรวให้นะ แม่แพรวน้องน้อง
หืม
แม่แพรวน้องน้อง
มาสวัสดีค่ะตรงนี้ จามค่ะ ที่จาม คันจมูกเลย สวัสดีค่ะ เสียงแมว
แมวหูกัน
แมวกัดกัน
หนูอยากนั่งเก้าอี้มาก
<laughs> นั่งไม่เห็นนั่งแล้วไม่เห็นยืนอย่างนี้เลยลูก หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กวัฒนิสอนลุงกอง
พูดดังๆ
โอเค
พูดใหม่ เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงวัฒนิสอนลุงทอง
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
แต่ชอบกินแกงกวามากมันอร่อย
ชอบกินแกงปลา
ที่เป็นผลไม้อะ ที่เป็นผลไม้
ชอบกินแตงกวาใช่ไหมลูก
ใช่
แตงกวาเป็นผลไม้ใช่ไหม
ใช่ขอกินหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ได้ขอกินแตงกวานี่อ่ะกินโชว์ตรงนี้เลย เก่งมาก
อร่อย แต่ขมมากเปลือกมันอะ
สรุปอร่อยหรือขม
ขมมาก
ขมไปคายได้คายในขยะนะ
ก็มั้ง เอาตรงนี้นะ ขม
แต่น้องบอกว่ามัน ชอบกินมากนะ อร่อย
เอาไป เคี้ยวเหมือนกระต่ายมากกว่า
อืมโอเค
ขอลองเหมือนเดิม
กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ